อ่ะมึงมาดูนี่ อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหลายเพื่อน อันนี้
อ๋อเราไม่ต้องซื้อเลยนี่ไม่ต้องซื้อเหี้ยอะไรทั้งสิ้น
ใช่ใช่อันนี้เดี๋ยวเพื่อนมันต้องซื้อด้วยเพื่อน อันนี้คือเวลาถ้าเรามีตังค์เนี่ยเราซื้อหมามาด้วยเนี่ยมึงดูที่มือกูดิ ถ้าเรามีตังค์แล้วเราซื้อหมามา อันนี้คือจะให้หมาเล่นได้
เพื่อเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาให้หมาไปคาบไง
แล้วเกี่ยวเหี้ยอะไรกับหมาเล่นได้อ่ะ
ให้หมาไปคาบเหมือนธูปอ่ะเหมือน smudge stick อะเพื่อนอย่ากด
กูนึกว่าไม้ โอ้กูนึกว่าไม้กายสิทธิ์ของแฮร์รี่พอตเตอร์
อันนี้จะเป็นน้ำมนต์
โอ้โหไอ้เหี้ยเหมือนยาดองเลย
ไม่มนต์ธรรมดาได้นะเพื่อน
มนต์อะไรเพื่อนเอาฮาเลยนะโอ้ยตลกเหี้ยเพื่อนใช่หรอมีพระแม่มารีอย่างนี้ช่วยได้ด้วยหรอ
มนต์รักลูกทุ่ง แม่มารีไง ใช่ช่วยได้ช่วยได้
มานี่กูว่ากูมั่นใจในการอ่านหนังสือ You Wuhan displayed in the name of the Lord I command you to go back อย่างเงี้ยได้ไหม
เดี๋ยว เออ เออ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 ใช่ใช่ใช่มึงต้องพูดอย่างนั้นมึงต้องพูดอย่างนั้น
ตอนมันออกมาคือกูต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหมถูกไหม ใช่ไหม มา
Where are you
อุ้ยมึงกูไม่ไอ้เหี้ยหนังสือถ้าไม่โดนแสงไอ้เหี้ยแม่งมองไม่เห็นด้วยว่าอ่านคำว่าอะไร
หุยหุยเฮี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 ย
อุ้ย You Wuhan displayed
ยัง
I have the พระแม่มารี why you don't fear me วะ
กูเดินตาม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  มี ghost orb แถวนี้เพื่อนห้องนู้นห้องนู้นห้องนู้นห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เฮ้ย shit
เพื่อนอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นเพื่อนแป๊บนึงวิ่งมาไปหน้าบ้านก่อนเพื่อน
นี่นี่นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
ผีมาตกตีนตกตีนกูตกตีนกู
โอเคโอเคโอเคหนีก่อนหนีก่อนนี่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 พ่อแม่มาลีมึงอะช่วยหน่อย อุ้ยมึงจะปิดเพี้ยเลยนะมึงจะ อุ้ย
กูปาน้ำมนต์ไปจริงนั่นแหละพระแม่มารีกูปกป้องกูแล้วแหละไอ้สัตว์
อุ้ย เออ กูว่าพระแม่มารีน่าจะช่วยเราได้
ถ้าไม่มีพระแม่มารีรอบหน้ากูเอาไอ้ไข่มาตั้งกันนะไอ้สัตว์กูบอกก่อน
เฮ้ย
อุ้ยมีเสียง
ทำไมกูโดนหลอกช่วย
กูวางแล้วกูวางพระแม่มารีไว้บนกูทิ้งพระแม่มารีเฮ้ยมันกลัวพระแม่มารีของจริง
วางไว้วางไว้ เออ กลัวก็เฮียกลัวจริงป่ะเฮ้ยเฮียกลัวก็เฮียแล้วอยู่ตรงตีน
เฮ้ยกูก็เฮียแล้วสัตว์บ้านไปเพื่อนกูแล้วลงเพื่อนลง
กูลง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 
เพื่อนลง เพื่อนอย่ามึงวิ่งทิ้งกู
ไม่
มึงช่วยกูด้วย
สบาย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 มึงปิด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 ทำไมมึงปิดทำไมมึงปิดก่อนทำไม
ไปมึงรีบขึ้นรีบขึ้นขึ้นรถขึ้นรถ โอ้ยเกมนี้มึงทำให้ศาสนากูดูแย่มากเลย เออมันเหมือนฟาสโบจังวะ
Where are you? Where are you?
มึงจะไปเรียกมันมันน่ากลัวต่างหาก
อุ้ยเหี้ยเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย มีอะไรตกเพื่อน
พอไม่มีอะไรมีอะไรชอบไม่ชอบมาพากลมึงสวดเลยนะ อุ้ยเหี้ยเพดาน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 
You Wuhan displayed in the name of the Lord
เออ เออเออมึงสวดมึงสวดต่อ
You Wuhan displayed in the name of the Lord I command you to go back where you come from
เออ
เป็นไงมันไม่มานะเพื่อนมา
ดีดี กูมีพระแม่แป๊บนึงนะกูวางพระแม่ก่อน
กูได้อยู่กูได้อยู่ กูได้อยู่
วางพระแม่ก่อน กันไว้กันไว้เดี๋ยวกู
พระแม่มินิมอลมากเลยสัตว์
มึงอย่า กูวาง
แล้วผีตัวอย่างใหญ่ไอ้เหี้ยพระแม่กูสู้ได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยศาสนากูด้วย
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
มีพระเยซูไหมเอามายืนข้างกันเลยไอ้สัตว์พระแม่ช่วยไม่ไหวหรอกตอนเนี้ยพระแม่ช่วยไม่ไหวหรอกเชื่อกู
ไม่ดักไอ้นี่ดักไว้ดักไว้ดักไว้วางพระแม่วางไว้ดักไว้ดักไว้
อ๋อ You You who hunt this pet in the name of the Lord, I command you to get back where you come from. Let your soul return to the earth. Let your body return to the dust. So be the will of God. So be the will of God. You who hunt this pet,
เฮ้ยเฮ้ย
I ตาเบลอ I will go to the พระแม่มารี
มึงหนี กัน
You come back to me. พระแม่มารี save me. So be will to the God. I will come back. I need to go home. God, I need to go home. Where are you, God? I see you. Oh my God.
เพื่อนมึงเข้ามาหน่อย
You เข้ามาแต่ผีวิ่งตามกูมาเนี่ยไอ้ตากูเบลอหมดแล้วเพื่อนแป๊บนึง
ช่วยเพื่อนช่วยแถวนี้มี ghost orb เพื่อน
ไหนตรงไหนกูขึ้นมาแล้วไงต่อ
มึงขึ้นมามึงขึ้นมามึงขึ้นมาแถวนี้แถวนี้
กูว่าเรื่องกูอะตากูอะตาขวากูต้องเหล่ขวาไว้ตลอดเพราะว่ากูอะต้องสวดให้พวกมึงรอดตายมึงเข้าใจไหมอย่าตกใจเพื่อน
เออมึง โอเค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 มึงสวดนะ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 
มีกูอยู่ กู
จริงๆเราเข้า
ไม่ต้องกลัวแล้วถ้าเป็นอะไรไปอ่ะมึงลงไปให้พระแม่ช่วยเชื่อกู
เออกูรู้ดูว่าพระแม่กูศักดิ์สิทธิ์มาก
พระแม่มารีช่วยเราได้
กูว่าเขาอยู่ห้องนี้แหละมี
รอบหน้ามึงหลอมมาใหญ่ๆเลยนะหลอมมาเท่าขนาดตัวคนไม่ได้เหรอ
ghost orb อุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยทางนี้กูไปบ้าหาพระแม่ทางนี้มึงจะทำอย่างนี้เมื่อกี้กูอ้อมตายห่าเลย
ชิบหายมันล็อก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 
อุ้ยแล้วมึงปิดอะไรงั้นนะ
มึงสวดมึงสวดเพื่อนมึงสวดมึงสวด
You who hunt this pet in the name of the Lord, I command you. I ไปก่อน
ไปไปไปรอด้วยรอด้วยรอด้วย
You duty the place
รอกูด้วยรอกู ด้วย กูรอ
of the Lord, I command you.
กูด้วย
I command you. I command you. I command you. กูอ่านไม่ทัน กูหลอน I will go to พระแม่มารี I close the door for you. Don't worry, ghost. Don't worry. I close the door. Don't come out. I will come back. What the fuck of the God? Where are you? <laughs>
พ่อแม่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยพ่อแม่
เพื่อนมันมาที่รถ
เข้ารถเข้ารถเข้ารถปิดประตูรถปิดประตูรถปิดประตูรถเข้าแล้วปิดประตูรถ
เพื่อนกูปิดไม่ได้ ปิดยังไง โอ้ my god กูปิด โอ้โหเกมเหี้ยมากเลยอ่ะ แล้วมือกูตกอีกแล้วเพื่อน
กิฟต์ไซว่าอันนี้แหละเพื่อน
ใช่เหรอ
กูเห็น
ใช่เหรอ คือมันสิงอยู่ในหม้ออย่างนี้ก็มีเหรอ
มันสิงอยู่ในหม้อใช่มันสิงอยู่ในหม้อกูเห็นอยู่กูถ่ายรูปก่อน
อะไรคือจุดจบที่เรามาในบ้านน่ากลัวผีคานคือต้องกูต้องสวดมนต์ไอ้เหี้ยนั่นใส่หม้อเนี่ยเหรอ
มึง ใช่ใช่ใช่ ใช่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 เพื่อน
You who hunt this place in the name of the Lord, I command you to go back where you come from. Let your soul return to the earth. Let your body return to the dust. So be the will of God. มันออกไปมั่งไหมเพื่อน มันมึงตีต่างกันเองปะเนี่ย มึงแบบเอากูมาเล่น
ไม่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 อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆกูว่าใช่ ขอบคุณมากเพื่อน
กูว่าไม่ใช่อ่ะเพื่อน กูว่าแปลกๆอ่ะไอ้เหี้ยให้กูสวดให้หม้อเนี่ย กูว่ามันดูแปลกๆนะ